สวัสดีครับ คุณ อะไรสักอย่างเนี่ยฮะเดี๋ยวผม ลองเครื่องให้ดูนะฮะอันนี้เสียบไฟไว้นะครับแต่ว่าเครื่องยังไม่ได้ทำงานนะอินเวอร์เตอร์ยังไม่ได้ทำงานมีไฟออกนะครับไฟตัวนี้ก็เป็นไฟบายพาสนะครับ คราวนี้ในการกดให้ทำงานก็กดปุ่ม on ตัวนี้ สังเกตตัวนี้นะครับคือไฟถ้ามันเหมือนกันปุ๊บแถวบนแถวล่างเหมือนกันเนี่ยแสดงว่ายังไม่ทำงาน มันจะมีเสียงดังครับเสียงตัดแล้วนะฮะก็คือตอนนี้คือไฟออกแล้วเป็นไฟอินเวอร์เตอร์แล้วนะฮะ ก็คือให้สังเกตดูตรงนี้นะครับว่าข้างบนเนี่ยเป็นไฟเข้าเห็นไหม input ข้างล่างก็เป็นไฟออก นะฮะเป็นไฟออกก็ แบตเตอรี่ก็20ลูกนะครับก็274คือไฟออกเนี่ยมันจะต้องนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยครับ220นี่คือชนิดของ True Online ไฟมันจะนิ่งมากโหลดเราก็ไม่ได้โหลดอะไรนะโหลดไฟแค่หลอดเดียวเดี๋ยวนี้ก็มันก็ไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์หรอกครับ นะฮะ นี่ก็คือเครื่องก็ทำงานปกติแล้วครับคราวนี้ นะดูตรงนี้ครับ นะพวกปุ่มเนี่ยเอาไว้ตั้งค่าอันนี้ก็คือตั้งค่าได้เนี่ยเครื่องเนี่ยต้องอยู่ในโหมดออฟไลน์ off ก่อนก็คือไม่ได้ให้อินเวอร์เตอร์ทำงานนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นะก็คืออันนี้ไฟออก นะ สภาพเครื่องก็มีนิดๆหน่อยธรรมดานะเป็นเครื่องมือสองครับก็ มีรอยขีดข่วนแล้วก็ฝ้า นะสภาพเครื่องก็ยังใหม่ดูนะครับ อันนี้ ก็ยังโอเคอยู่นะฮะไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็ ปกติดีนะครับ ปกติดีนะอันนี้เป็น terminal นะครับมันไม่มีให้เราเสียบไฟนะฮะ ก็เราต้องต่อสายเอาเองต่ออะไรเอาเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองชักปลั๊กออกนะครับ ตอนนี้คือชักปลั๊กออกนะฮะไฟก็จ่ายออกปกติ หน้าเครื่องก็จะขึ้นว่าเป็นโหมดของ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะฮะเห็นนะฮะไฟเข้า input นี่ศูนย์ก็คือไม่มีไฟเข้าแต่ output ก็เป็น220แบตก็265โวลต์ก็ลดลงมาแน่ มันก็จะชี้ว่าโปรแกรมหนึ่งก็คือแบตอยู่ในโหมดแบตเตอรี่ นะครับ ก็ดีนะฮะก็ทำงาน ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ ครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะปิดเสียงมันดังรำคาญเราก็กดอย่างนี้
ไม่เปิดสิลูก
ก็ตอนนี้ก็คือจะไม่ดังละมันก็เสียงก็จะไม่ดัง นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ แต่นี้ท่านต้องดูให้ดีนะครับ เครื่องนี้มันน้ำหนักมันเยอะนะฮะ ในการส่งไปเนี่ยมันจะต้องแยกแบตไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูว่าการต่อแบตต่อยังไงอะไรยังไง ก็ไม่ยากครับ ต่อง่ายๆนิดเดียวนะฮะ ก็เรียงไปแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ แถวล่างเนี่ยจะมีอยู่ 12 ลูก ฝั่งละ 6 ข้างบนก็ฝั่งละ 4 ก็ 8 ลูก รวมก็เป็น 20 ลูกพอดี โอเค ขอบคุณครับ